สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด งงตาแตกแมทโดนแซะอีกแล้ว หลังสงกรานต์เจ็บหนักเข้า ICU งงมากแม่อยู่เฉยๆก็โดนแซะแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยสำหรับนางเอกสาวคนสวยแมทภีรนีย์คงไทย ที่ล่าสุดตกเป็นประเด็นอีกครั้งหลังหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุปั่นจักรยานชนรถกระบะที่เขาใหญ่ทำให้ปอดทะลุซี่โครงหักจนเจาะคอรักษาตัวในห้อง ICU นานกว่า 7 วันงานนี้หลายคนไม่ move on เข้ามาคอมเมนต์แซะถามว่าสาวแมทเป็นไหนทำไมไม่มาอยู่ข้างๆในขณะที่สงกรานต์ป่วย ซึ่งก็มีชาวเน็ตแคปภาพไปโต้กลับ ยืนยันชัดว่าสาวแมทอยู่ข้างๆสงกรานต์ตลอด จากสตอรี่ไอจีของสาวแมทเพราะว่าถ่ายจากโรงพยาบาลศิริราช ขณะที่ไอจีของสงกรานต์ก็เห็นภาพแวบๆที่สาวแมทโผล่ให้เห็น โดยชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าถามหาแฟนเขาพอเขาโพสต์ลงไปเยี่ยมก็จะด่าเขาอีก อีกท่านบอกว่าไปแซะแฟนเขาทำไมเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันจีต้องออกสื่อทุกเรื่องเลยหรอออกมาเยอะแล้ว อีกท่านบอกว่าคนจะแซะก็แซะจริงจังเนอะถามรวมไปยังแฟนเขาเขาต้องมาอยู่แล้วค่ะสติดูจะไม่ถูกใจชาวเน็ตสักอย่างเอาเรื่องที่บ้านตัวเองให้รอดก่อนไหมอย่าห่วงเขาเลยเขารวยระดับนั้นแล้วสภาพ อีกท่านบอกว่าข่าวว่าเขาป่วยหนักแต่ดันไปโฟกัสเรื่องแฟนเฝ้าไม่เฝ้าไม่แปลกใจทำไมถึงโดนฟ้องกันเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ